จะนับแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52จะครบแล้วนะ53 54 55 56 57 58 59 60วันนี้ผมโจจริงๆนะครับพาเด็กน้อยมาเล่นน้ำครับผม72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 กัน101 101แล้วเว้ย เอาแล้วนะ เรามาเล่นกันซ่อนแอบกันนะครับในน้ำนะครับ ต้องหาให้เจอต้องหาให้เจอ แล้วก็เจอ เอาแล้วนะ ข้ารู้แผนพวกเองหรอกเองแอบเล่นอยู่ตรงบนสไลเดอร์ว่าข้าเดินขึ้นไปเองก็จะสไลด์ลงมาใช่ไหม ครับ เดี๋ยวจะเอาให้กันครบทุกตัวเลย บังอาจนักให้ข้าเป็นก่อนย้อนสอนแม่งเลย ย้อนสอนแม่งเลยเพราะผมก็เจ้าเฉยๆไม่เหมือนใครอยู่แล้ว มันหนีไปนู่นแล้วมันหนีไปนู่นแล้ว ป้องฟ้าเห็นแล้ว สวัสดีครับคนสวย สาวน้อยไอ้ป้องไอ้หัวล้อมมึงชื่ออะไรวะกูลืมชื่อมึงไอ้เส้าหลินมึงเส้าหลินแน่เลยเนี่ย มึงมาจากวัดเส้าหลินใช่ไหม ป้องป้องแล้ว ฟาฮัดฟาฮัดป้องนี่ว่า ป้องนี่ว่าป้องนี่ว่า กูแอบแม่งตรงนี้แหละไม่เห็นกูหรอก ผมแอบนะครับถึงตาผมแอบมั่งแล้วนะครับมันนับไปเลยครับมันหาผมไม่เจอหรอก ผมก็ต้องสอดแนมไปด้วยนะครับ ผมก็ต้องสอดแนมไปด้วยผมก็เจ้าเฉยๆแล้ว ไอ้ยู มาด้วยกันมาด้วยกัน ช่วยผมภาวนาให้ช่างที่ก่อสร้างอันนี้เขามีฝีมือ การช่างที่ดีนะครับ เฮ้ยไอ้นี่วางมาถึงนี่เลย ไอ้ชิบเฮ้ย เฮ้ยอย่าวางอย่ายืนอย่ายืนเดี๋ยวล่วงไปไหน
จะไปตรงนู้น
ลงไปก็เจอมันเลยนะ จะไปแอบนะสระน้ำมันก็มีอยู่แค่เนี้ย มันอยู่ไหนละมันอยู่ไหนมันก้มก้มก้มมันอยู่กลางสระมันอยู่กลางสระตอนนี้นะครับบอลหนึ่งเรียกบอลสองทราบแล้วเปลี่ยนส่งกำลังเสริมมาช่วยด่วนครับ บอลหนึ่งเรียกบอลสองครับทราบแล้วเปลี่ยนตอนนี้นะครับโอ้โหพายุทะเลทรายนะครับจู่โจมนะครับ เรานะครับกำลังกบดานอยู่ที่นะครับ น้ำตกนะครับ น้ำตกไม่ทราบสถานที่ที่แน่ชัดนะครับนี่ครับ ไอ้ชิบหาย เฮ้ย มันจะมาบุกโจมตีเราเมื่อไหร่กันไม่รู้นะเนี่ย เซาหลินมึงโดนยัง เซาหลิน ไอ้เซาหลิน มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วพ่อแม่พี่น้องมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยมันรู้ ไอ้ชิบหายกูแม่งกูจะไปแอบไหนวะ สระก็มีอยู่แค่นี้นะพี่น้องเอ้ย เอาเตือดอีกฝืดอีกตีอีกตีอีก สนุกไหม เซาหลินมึงโดนยัง โดนเหรอ ไอ้เซาหลินมึงนับเลยมึงอย่าหันมานะ เฮ้ยไอ้เซาหลินเป็นเว้ย ไอ้เซาหลินเป็น กูไปแอบไหนดีวะ ออกนอกสระไม่ได้เหรอ ออกนอกสระตรงนี้ได้ไหม ชิบหายแล้ว เฮ้ย ไอ้เซาหลินเฮ้ยจุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่ปลอดภัยที่สุดนี่ จุดที่อันตราย คือจุดที่ปลอดภัยที่สุดจุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่ปลอดภัยที่สุดนะ